สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม พศ 2564 นะคะ ก็เป็นการดูดวงโดยรวมเนาะไม่เจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขออนุญาตร่วมเริ่มดูดวงเลยนะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะ ชาวราศีพิจิกช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ออกมาเหมือนเหนื่อยมากนะชาวราศีพิจิก ช่วงนี้นะคะเหมือนงานการที่คุณทำอยู่อ่ะคุณทำงานหนักแล้วก็ตัวคุณเองเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่ากอบโกยเงินหนักเลยแบบเหมือนทำงานแล้วก็เก็บเงินพยายามเก็บเงินเก็บอะไรคือเรียกว่าทุกๆด้านสำหรับคุณอ่ะคุณรู้สึกเหนื่อยหนักไปหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานกันนะคะการงานช่วงนี้รู้สึกว่าคุณท้อนะแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานอิจฉาคอยเรียกว่าคอยใส่ร้ายป้ายสีคอยพยายามที่จะ discredit คุณนะคะให้คุณระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของการงานเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานเพิ่มเติมกันนะคะ ช่วงนี้การงานของคุณน่ะถือว่าเป็นไปได้สวยนะหัวหน้ามีการพิจารณาให้คุณได้ทำงานใหญ่ ให้คุณจะเป็นคนมีชื่อเสียงมีคนยอมรับในตัวคุณนะคะ แล้วก็มีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้คุณอาจจะเป็นหัวหน้านะเขาจะให้โอกาสคุณในเรื่องของการงานให้คุณพัฒนาศักยภาพของคุณให้เต็มที่ให้คุณตั้งใจทำนะคะคุณประสบความสำเร็จเขาจะเห็นค่ะหัวหน้าคอยมองคอยดูแลคุณอยู่ซึ่งเขาอาจจะดูห่างๆอาจจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าเขาคอยหยิบยื่นเรียกว่าบางคนทำงานก็หัวหน้าพยายามจะให้คุณได้มี OT มากขึ้นได้เงินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่ค้าขายหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวค้าขายช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จจะมีการพิจารณาให้คุณเรียกว่ามีการพิจารณาให้คุณสามารถที่จะทำได้อย่างที่คุณหวังนะช่วงนี้คุณเหนื่อยคุณก็ไม่อยากทำแล้วเหมือนตัวคุณเองเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่ทำอยู่คุณกำลังตัดสินใจที่จะทำหรือจะทำต่อหรือว่าจะละทิ้งธุรกิจนี้หรือสิ่งที่คุณทำอยู่ดีนะคะซึ่งแนะนำว่าให้คุณทำต่อค่ะถ้าคุณตั้งใจทำนะรับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้รับความสุขในด้านนี้นะรับรองว่าคุณทำได้นะคะสำหรับเดือนสิงหานี้อย่าละทิ้งความพยายามนะสำหรับคนที่ทำงานทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณสามารถที่จะทำได้แล้วผ่านอุปสรรคปัญหาทุกอย่างไปได้เรามาดูเรื่องการเงินกันค่ะ การเงินช่วงนี้เหมือนเงินที่คุณหวังเอาไว้อะคุณไม่ได้ดั่งใจคุณก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกแบบ เหมือนทำเพื่ออะไรเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเงินไม่ได้เหมือนเป้าที่คุณตั้งไว้อะไรเงี้ยค่ะ คุณก็เลยรู้สึกท้อเนาะ แต่ว่าก็มีคนช่วยเหลือนะ อาจจะเป็นครอบครัวคุณหรืออะไรมีการเฉลิมฉลองตลอดเวลาอาจจะหมดเงินไปกับเฉลิมฉลองหรือเปล่าแต่ว่าเงินที่ได้ก็มาจากงานอะงานก็ช่วยให้คุณได้เงินนะคะงานที่คุณทำไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็แล้วแต่ให้คุณคิดว่ามันได้เงินเงินจะมาจากงานที่คุณทำสิ่งที่คุณน้ำพักน้ำแรงของคุณการลงเงินการลงแรงของคุณเองนะคะเงินจะได้จากตรงนั้น สำหรับคนที่ มีคู่ความรักนะคะด้านความรัก นะ ด้านความรักเหมือนตัวคุณเองต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาคืออาจจะชอบเขาแล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาอะแต่ว่าไม่มีใครสนใจเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้ให้ความ เรียกว่าไม่ได้ ให้ความรักคุณกลับมาอย่างที่คุณต้องการนะ ขอโทษนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่นิดนึง ไพ่ตก คือเราถืออย่างหนึ่งค่ะว่าถ้าไพ่ตกเนี่ยเป็นไพ่ที่เรียกว่าเขา มาบอกเรานะคะ ขออนุญาตเอาตรงนี้เลยนะคะไพ่ที่ตกช่วงนี้นะคนที่เข้ามาค่ะจะ ตัวคุณเองพยายามที่จะดูแลเขาอะแล้วก็พยายามแบ่งรับแบ่งสู้พยายามคอยช่วยเหลือเขาทุกอย่างนะชาวราศีพิจิก คือเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือคุณหรือคุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือเขาสำหรับคนโสดนะคะ คือเขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์หรือตัวคุณเองมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองทุกอย่างทำให้เขาเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาหาคุณแต่ตัวคุณเองก็ มีความเบื่อหน่ายนะไม่ถึงกับว่า ยินดีอะไรมากมายอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินซะมากกว่าการคบกันในครั้งนี้นะคะคนที่เข้ามาหรือว่าตัวคุณเองเข้าไปคบเขาเนี่ยคือเป็นการช่วยเหลือเรื่องการเงินซะมากกว่าทำให้ตัวคุณเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปนะอาจจะต้องเป็นการศึกษาดูใจกันไปก่อน สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ รู้สึกเหน็ดเหนื่อย กับชีวิตคู่หรือเปล่ามีปัญหาเข้ามานะตัวคุณเองก็พยายามจะปิดหูปิดตาไม่สนใจแหละ แล้วก็คุณก็มีความมั่นคงในความรักครั้งนี้ อาจจะมีคนเข้ามาแบบเข้ามาทำให้คุณเองรู้สึกมีความสุขแต่ว่าตัวคุณเองก็เลือกที่จะอยู่กับครอบครัวเนาะอยู่กับความสุขที่มีอยู่นะคะถือว่าถ้าคนมีครอบครัวค่ะสรุปว่าตัวคุณเองเนี่ยก็พยายามที่จะ เรียกว่าต่อสู้ปัญหาให้ครอบครัวคุณมีความแข็งแรงมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะถือว่าเป็นความรักที่โอเคนะพยายามต่อสู้ต่อไปแล้วอนาคตข้างหน้าชีวิตครอบครัวคุณก็จะมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปเป็นเรื่องของการเรียนค่ะการเรียนช่วงนี้คุณรู้สึกอยาก เรียกว่าอยากออกไปปลีกวิเวกอ่ะไม่อยากเรียนแล้วอยากจะหยุดพักการเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเปิดเพิ่มให้นะคะ พยายามค่ะ พยายามที่จะเรียกว่า ตั้งใจให้มากขึ้น คุณมีโอกาส ได้รับ การเรียนที่มันดีขึ้นนะ อาจจะไม่ได้แบบโอเคมากมาย แต่ว่าถือว่าคุณก็มีโอกาสที่จะสมหวังอะกับคะแนนที่คุณอยากได้ คุณมีการไปขอพรหรือไปอะไรหรือเปล่า แต่ว่าพรนั้นก็จะได้ในสิ่งที่คุณหวังนะคะสำหรับคนที่เรียนนะ ให้สู้ๆนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกดูเหมือนจะหนักเหนื่อย อยากพักผ่อนร่างกายไม่โอเคสำหรับการทำงานกับ เรื่องต่างๆนะ แต่คุณก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ สู้ๆนะคะ ชาวราศีพิจิกทุกๆท่าน สุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ช่วยคุ้มครองให้ชาวราศีพิจิกทุกๆท่าน ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด หรือว่าการงานที่มีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้สุขภาพของคุณแข็งแรง จิตใจของคุณขอให้มีความมั่นคงและแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีพละกำลังที่จะต่อสู้กับปัญหา คนที่นินทาคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ปล่อยผ่านค่ะ แล้วคุณจะสำเร็จนะคะ ในเรื่องของชีวิต ต่างๆนะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกทุกๆท่าน ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ